เอ้ย เราว่ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เอ้ย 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 ทำไมเราถึง อยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ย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  ทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหน อืม วันนี้อ่ะ หาน้องแคร์แบร์ไม่เจอเลยนะครับ ทุกคน ไม่หาน้องแคร์แบร์ก่อนกระโดดไป หาน้องแคร์แบร์ก่อนนะครับ นะครับ นะครับ ไม่หาน้องแคร์แบร์ก่อน ไอ้กระโดดไม่ได้งั้นบินไปแทนก็แล้วกัน ว้าว อุโมงค์เฮ้ย มีตำนานอยู่นี่นา ไม่อยากเข้าไปดีกว่า ว้าว สวยมาก ทำอะไรไปแปลกๆก่อนดีกว่า อืม อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีไม่เอา โอ้ย ชน อ้ายโอ้ยยังชั่ว เอ้ย ตามมาแล้วเหรอ อ่ะ นี่ นี่ ตามมาแล้ว ไป ไปกัน ไปไปไปตามกันเลย นี่แล้วทำไมไม่รอหนูด้วยล่ะ เอา ก็ไม่ตามมา งั้นไปเอาแมวกับ หมาก่อนก็แล้วกันนะคะ โอเคครับ พี่ ว้าว โอ้ยทำไมมัน ขังเนี่ยเออได้แล้วได้แล้วไปไปไป ห้าท่านเหมือนกันพี่ นี่ข้ามไปข้ามไป พี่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  แล้วข้ามไป พี่ ไปไปไป เร็ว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 เฮ้ย ไปไหนล่ะเฮ้ย ติดบล็อกเหรอ เฮ้ยหนูไม่อยากใส่ชุดนี้อ่ะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดได้ไหม อืมได้นะ บาย ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ บาย